เอบามอยู่ข้างหน้าอุ้มเอบามเอบามเอบาม
เอบามติดเครื่องเอบามติดเครื่องนะเสียง
Ruin his day.
นะฮะได้
ติดเครื่องเหรอ แอบดิพี่รออะไรอ่ะยิงแล้วแอบ วับนอน
อยู่ไหนอะไม่เห็นมันเลย
กูเห็นแล้ว อยู่ตรงนั้นน่ะหน้าค่ายเลยตรงถนน
กูไม่เห็นย้ำกูกำลังวิ่งลงนะ
กูเหลือโอกาสอีก2 ลูกเฮ้ยทำไมยศกูขึ้นหรือว่ากูยิงโดนอะไรของมัน
Tripping, man, because it's like a fucking Russian chopper, but no
ยิงโดนคนขับเปล่าย้ำ ทราบเราเปลี่ยน
ไม่รู้อ่ะ
airbags, I'm sure it's made.
เจอเห็นตูดย้ำเห็นตูดไหมเห็นตูดไหมเห็นตูดไหม
กูยิงตูดไปแล้วทีนึง กูเห็นแล้วกูเห็นตัวมันแล้ว
ผมว่าตายเป็ดปืนมันนิ่ง
ตายตายตายแล้วไฟไหม้แล้ว
สวยสวยสวยตาย ใช้ย้ำขึ้นมาว่ามันยิงโดน
ระวัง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 
เป็ดหน้ากู ที่ดูหน่อยย้ำ
หลังกูก็มีหลังกูก็มีแป๊บนึงแป๊บนึง
จะคานถอยนะ โอเคโอเค
That heli round, that was dramatic as fuck.
ล่ว งล่ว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 งย้ำล่วง
มีตัวหนึ่งอยู่หน้ากู
กูก็โดนกูโดน
ตายตายตายตัวหน้ากูโดน กูกำลังวิ่งไปถ่ายให้จากข้างหลัง
เป็ดเล็งให้กูหน่อย โดนโดนโอ๊ยโดน
มึงโดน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 
ไม่น่าถอยเลย กูรู้สึกว่ากูไม่น่าลุกขึ้นมาถอยแล้วกูหาตัวไม่ได้
แป๊บแป๊บแป๊บ ตาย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 